26 มิถุนายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ พาท่านมาชมลักษณะต้นทุเรียนต้นเล็กที่เราทำการปลูกใหม่ต้นนี้นะครับ เราจะอธิบายให้ฟังว่าต้นนี้ปลูกเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม ปี 66 มาถึงขณะนี้มิถุนายน 67 ถือว่า 1 ปี 1 เดือน เราจะอธิบายให้ท่านฟังว่าแนวการปลูกของต้นนี้เราดำเนินการอย่างไร ขั้นตอนแรกนะครับ เราดำเนินการยกโคก ยกโคกเสร็จแล้วเราปรุงดิน ปรุงดินด้วยเอาปุ๋ยหมักมาใส่ เอาจุลินทรีย์ผงมาใส่ แล้วก็เอาน้ำหมักรดไว้ประมาณสัก 20 วัน เมื่อดินพร้อมแล้วเราจึงเอาต้นลงปลูก โดยมีการตัดรากแก้วรากขดออกไปนะครับ จากนั้นนะ เราก็ดูแลมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงช่วงเดือนมีนาเมษาที่ผ่านมา 66 เนี่ยที่ผ่านมา ซึ่งผจญกับอากาศร้อนมาก แต่ว่าเราได้ทำการเอาหญ้าคลุมดินตรงนี้ไว้ รวมทั้งเอาฟางมาคลุมดินช่วยในช่วงฤดูร้อนๆนั้น รวมทั้งปล่อยให้หญ้าเขาเกิดมาคลุมพื้นดินไว้ วิธีการนี้เราทำการเพื่อที่จะเป็นกรณีศึกษาว่าเราจะเอาทุเรียนที่ปลูกใหม่พ้นฤดูแล้งไปได้อย่างไร ขั้นตอนที่เราอธิบายเมื่อกี้ ถือว่าตอบโจทย์มาถึงณวันนี้วันที่ 26 มิถุนายนนั้น ต้นนี้ก็มีการแตกดอกแตกยอดไปตามลำดับ โดยไม่มีการสะดุดเลย นี่คือแนวทางหนึ่งที่เราอยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า แนววิธีการดูแลเอาทุเรียนเล็กให้ผ่านฤดูร้อนเราทำอย่างไร และขณะนี้เข้าสู่บรรจบเข้าสู่ฤดูฝนมาถึงเข้าสู่ปีที่ 2 ทุเรียนต้นนี้ก็เจริญเติบโตโดยไม่มีการชะงัก มันเป็นผลสำเร็จหรือว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจ อยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า วิธีการที่เราบำรุงดินก่อน สร้างดินให้สมบูรณ์ก่อน แล้วจึงเอาทุเรียนลงปลูกนั้น มันตอบโจทย์มาก นี่ครับสภาพมาดูใกล้ๆเลยครับ นี่คือสภาพที่เราเอาปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักมาใส่ ข้อดีของปุ๋ยหมักก็คือจะทำให้ดินร่วนซุยแบบนี้ ถ้าดินร่วนซุยอย่างนี้ยังไงรากทุเรียนเขาก็จะเดินดี วันนี้มีการเห็นว่ารากโผล่นิดหน่อยตรงนี้ ถ้ากรณีเห็นรากโผล่แบบนี้นะครับ ให้เราเอาดินร่วนกลบกลบกลบไว้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้รากแห้ง ทีนี้ก็มาดูสภาพของดินนะครับ ดินลักษณะที่มันมีจุลินทรีย์เยอะๆอย่างนี้แหละครับ เนี่ยประกอบไปด้วยธาตุอาหารจุลินทรีย์และมีความร่วนซุย ดินอย่างนี้เหมาะกับรากฝอยของทุเรียนที่จะเจริญเติบโตได้ดี เชื้อราเขียวท่านมีท่านก็เอามาใส่ จุลินทรีย์ผงมีเราก็เอามาใส่เพื่อสร้างให้ดินตรงนี้มีชีวิต ถ้าดินมีชีวิตเนี่ยโอเคครับ ตอบสนอง รากตอบสนอง ใบตอบสนอง ต้นก็จะตอบสนอง ทีนี้การแต่งกิ่งนะครับ กิ่งเล็กๆอย่างนี้นี่เราสามารถที่จะตัดออกแต่งออกได้ สำหรับทุเรียนต้นนี้เราจะดำเนินการแต่งลูกในลักษณะเป็นชั้น คือชั้นที่ 1 แล้วก็ชั้นที่ 2 แล้วก็ชั้นที่ 3 เป็นต้นไป ซึ่งขณะนี้นะครับ โอเคเรา รอให้ใบเขาแก่เขียวเข้มเราค่อยมาแต่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวจะ รายงานให้เพื่อนๆได้ทราบเป็นระยะระยะ สวัสดีครับ